เลยทีเดียว
ไม่เป็นไร
โควิด
เธออาจจะฟาร์มไปแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา หาย
ที่ดินแล้ววะเฮ้ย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 
ไปแล้วเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกิ้งกล่องแกะหน่อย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 
ไม่ไฟเหรอ
โทเทมไฟดิรออะไรอ่ะมันห่วงจะจัดเลย เฮ้ยมันกลับไปเฝ้าโทเทม เฮกลูนใช่ไหม
ไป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 สวยสวย สองไป เออแจม
เดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
เอาวะ ลองฮิวตัวเองได้ปะ
ไม่ได้ครับแต่ผมไม่ยอมผมบอกเลยว่าผม
โอ้
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ยอมผมแกะโทเทม
อยู่ไหนเนี่ยเอาไปเอาเหรอโอเคโอเคโอเค
พี่เสียปั่นไหน
สวยสวย เครื่องปั่นคนเดียวเมื่อกี้ที่วิ่งมาเมื่อกี้
โอเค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 
ปั่นไหมมันพิสูจน์ตัวมันจะได้นี่เนี่ย
อ๋อได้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 งั้น99ไว้นะ
ไม่99ไม่ได้อันนี้ไงอ๋อแกะไปแล้วนี่หว่า
แกะแล้วแกะแล้วโอเคโอเคพอ ยืนข้างผมยืนข้างผม
แกะ 99
เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่
แกะ99 โอเค
เฮ้ยเร็วเหมือนใช้กล่องเลยเอาจริง เครื่องคนเดียวเครื่องคนเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฮิวหน่อยฮิว เอ้าลืมฮิว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอยู่เสร็จแล้ว
โอเคโอเค พี่เสียมีบอลโล่เนาะอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ครับ มี
เดี๋ยวช่วยแล้วช่วยช่วย
พี่โดนหนึ่งหลังพี่ มี ไม่เดียวแน่ๆเลยจีโม่ เฮ้ย สวยสวยเมื่อสวยครับ
โดนได้ไงวะน่ะ
วิ่งเลยโอเค
โมลี่เหรอ เออโมลี่นี่หว่า
โดนเฉยอะไรวะน่ะ
ไก่วะ
ถ้ามียกล้อหลุดอยู่
แม่หมูใช้ไปแล้วใช่ไหม หมูใช้ไปแล้วใช่ไหม
ซ้ำกูอีกแล้ว ดึงหลังปะเนี่ย
แลกไปเลยแลกเลยไปเลยบอลไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
อุ้มอุ้มอุ้ม ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเปลี่ยนแรกสบายใจกว่า ถ้ามันเฝ้า อยู่ข้างหลังผม อ้าวเฝ้าแล้วแหละอย่างเงี้ยยืนนิ่งเนี่ย
ฮิวหน่อยครับ
ไหนอะ
นี่ซ้ายมือขวามือ
อ้าวแล้วตรงนั้นเดียวกันเหรอ
หลัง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  นี่
อ้าวมันมา
โอ้ทำไมมันซ้ำ รักกูเกินตัวเดิมปะเนี่ย
แขน
เจเลตตัวเดิมปะเนี่ย
มาสักคนหนึ่ง ใครสัก
กำลังวิ่งไปกำลัง
เอ้าโดนได้
คนหนึ่ง
วิ่งไป
ไงอะ โอ้โห
คิดว่าฮิวได้ไหม
พี่อยู่ผมหน่อย
เอาบอลก่อนเอาบอลก่อน
เออไม่น่าทันแล้วนะมันไปอะ
ไม่มันทัน
ผมบล็อกให้
ถึง
สัตว์เอ้ยมันวิ่งแซง
ไม้อยู่ไหนโอ้ไม่มีเลยว่ะ
ให้ก่อนก็ได้นะ
เออ อุ้มเอ้ยไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
ไม่อุ้มเอามาอีกแล้ว
เอาบอลอีกแล้วทำไมมันเป็นอะไรกับบอล
เป็นไรกับผมวะ กลับไปอุ้ม
ไม่รู้ได้ไงว่าแอบ
มันลืมโมดีปะเนี่ย
ไหน
น่า
อาจจะโมนี่คนสุดท้ายนะ
จะโมลีเหลืองปะ
ไปทาง ตรงเลย ไม้หมูอยู่ไม้หมู โอ้เฝ้าเลยเฝ้าจริง
ครับ
เฝ้า
ต้องแข็งต้องแข็ง
เอา
ผมปั่นกำลังจะเสร็จเครื่องนึง
อาจจะช่วยปรับทำไม
โทษทีโทษทีโทษที เอาแม่งตามผมโอเคตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตาย เนี่ยขนาดบล็อกตีที่โดนตีไปทีนึงเนี่ยผมวิ่งมาแล้วไม่มีตัว ตามจะเอาไว้ได้เลย โอ้
ท่ออยู่ตรงแมสตรง
ชื่อเนโม
แมสตรง
เนโม
แมสตรงแถวแถวโดมอ่ะ
ศพผมมี เอ้ยศพผมกุญแจหายนะผมเอาไอ้กันกุญแจหายมา หายแล้ว ว่าผมกุญแจแล้ว
แมสด้านหลังพี่นะพี่เช็ค ท่อ
เออ
ไม่ชัวร์ คนละประตูไปคนละประตู
ตัวเดิมก็เอามา
แค่แกะสเต็ปวะ
พี่มิวไง พี่มิวเขาจะแก่ให้ครบ จะ
อุ้ยโนวัน
แก่เลยแก่เลย อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ
อะไรกันเลย
อีก
มันอยู่ประตูผมมันอยู่ประตูผมพี่เช็คเปิดหน่อยพี่เช็คเปิดประตูพี่เช็คหน่อย
อีก5 วิ
โอเคเปิดอยู่
3 2 1 โอเค
เปิดเลยนะ
เปิดเลยไปเลยก็ได้
บอลหายแล้ว
มายังอ่ะ ประตูบ้านฟ้า
เดี๋ยวผมวิ่งไปแป๊บนึง
ใครนะมิวเหรอ
ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
แก แก
แทงหน่อยไหมช่วยแทงหน่อยไหมแทงหน่อยไหม
ไม่
เออแทงหน่อยไหมเดี๋ยวไล่
นี่ผมถึงแล้ว
โอเครอดละ
เกีย
ครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันเนี่ย ผีเฉย
ไม่ไปออกท่อ
จอดท่อเลยเอ้ย เอาคนตาย
ตายนะ
คนตายไม่ได้
เฮ้ยคุณตายคนแรกเขารออยู่เนี่ยเฮ้ยออก เล่นแล้วเนี่ย
ฆาตกรอยู่ไหน มาฟันที
อยู่ในใจคุณเนี่ย
อยู่ในใจคุณว่ะ อ่ะทะเลาะอีกแล้ว
อ๋อไม่ดีเหรอ
เบอร์ดี้
เออด
ปั่นข้างบ้านฟ้า
ี
โอ้ยด็อกเตอร์
ที่ปั่นไวมากปั่นไวมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมเกิดข้างโทเทมไฟอ่ะ เอาว่ะ
แกะ
กำลังแก่อย่าเพิ่งมาบ้านฟ้า
แดดออนแดงนะ
ตัวอะไรอะพี่
เฮ้ยมันห่วงโทเทมไฟมันห่วงโทเทมไฟ
เออ
โอ้ทำแบบอย่าเพิ่งมาจุกตรงนี้เอาผมแอบก่อนผมแอบก่อน
โอ้ธนาโตเด้งทีเดียวปั่นช้าเลยอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมแกะให้ ร้อยฉีกไปก่อน
โอเค ฝั่งตรงข้ามพี่ฝั่งตรงข้าม ตรงกลางก่อนไหมตรงกลางก่อน
ตรงกลางกับปะล่ะ
เออไปตรงกลางก่อน
เนาะ ล้มตรงไม้เลย
เอา
ได้พี่ได้พี่ เออลมไม้
เฮ้ย
โทเทมไฟอยู่ตรงแมสนะ
มีคน
ปั่นอยู่
แคสโทเทมเหรอ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เอาแต้มมีคนแคสโทเทมเอาแต้มเหรอ
ผมปั่น อยู่ผมปั่น
มันหลงมันหลงมันหลงอยู่ตรงบ้านฟ้า
กินมันละติดมือ กินเสร็จละติดฟัน
ไม่ได้แล้วพี่มิวอันนี้ไม่ได้แล้ว
ใครตีมิวอ่ะ
อืม แต่แบบ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ อย่านะอย่านะ
มันไปทุกเรื่อง
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ขอดึงขอดึง
บล็อกบล็อก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บล็อกครับบล็อกครับ
ขอดึงขอดึง
บล็อกไม่ช่วยครับบล็อกไม่ช่วยครับบล็อกไม่ช่วยครับ
ขอดึง ขอดึงเราจะอยู่ไปช่วงนิรันดร์เนี่ยไม่มีบอลโล่ไงเราอะ
มันมา
ยังไงครับ
อยู่กับผมอยู่กับผมไล่ผมไล่ผม
ไม่ไล่ไม่ไล่นะไม่ไล่ต่อ
ใครก็ทำอะไรที่นั่นในไม่เหลืองเนี่ย
โดนหนึ่งที
มีคนลากมา
คุณลากเหรอ ฝั่งนี้เลยเนาะเออฝั่งนี้แหละ
ฝั่งนี้ตรงละ ตรงกลางดีกว่า กี่คนวะน่ะ
สองคนผ่านไป
ไม่เอาอยากปั่นกับมิว
เฮ้ย
งอแงอีกแล้วน้องงอแงอีกแล้ว
งอแงเก่งจังวะ
ช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้พี่ ไม่โดนตีไม่ได้ เจ็บแปลกว่ะ
ใกล้วะ
พี่ชาไม่ใช่พี่ชาไปแก้ว
โอ้โหเบสเมนต์ครับ ปั่นหน่อยปั่นหน่อย
เอ้ยไปฉายไม่ใช้
เอาเปิดตู้ <laughs> เปิดตู้อ่ะ เขาเห็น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 ปั่นหน่อยปั่นหน่อยปั่นหน่อย เดี๋ยวผมคานออก ผมคานออกไม่ได้ recover ไม่ได้ recover ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ช่วยเลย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 
ช่วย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 
ฮิวสองเลย
แล้วคนนั้นเขาวิ่งไปไหนเขาเนี่ย
เขาไปล้มไกลๆไง
เราเนี่ยทันทันทัน
มันกลับนะมันกลับ
ทัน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  โหบล็อกที
โดดแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยละช่วยละช่วยละ
บอลโลปะ
บอลโลนะ
มีติด
โอเคโอเคไปไป มันได้หนึ่ง
เล่นเมเหลืองครับ
หายแล้ว
โอเคโอเคไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเล่น safe zone ให้
มันไม่เอาหนู
มันไปเมเหลืองนะมันไปเมเหลืองนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวผมฮิวเดี๋ยวผม ปั่นฝั่งนี้ให้
โอ้
แตกแล้วว่ะ
ทันอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่รู้ไงว่าอยู่ไหน
ผมปั่นเมเหลืองมาหน่อยมาหน่อย
ไอ้บ้านี่
โอเคไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อไล่ผมไล่ผมไล่ผม
โอเคโอเคโอเค
มันเห็นมันเห็น
เอาชิบหาย
ไม่ดีแล้วว่ะ
มันเป็นผมแล้ว
พี่เช็คดึงพี่มิวได้ปะเนี่ย
มันมามันมาไม่ได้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 
ผมมาจากไม้ดีกว่า
อุ้มเรา
ไม่ได้อะ
ดึงพี่เสียได้ปะ
ไปดึง คนนอนไปดึงคนนอน
ไม่ทัน
หนูไฟฉายม่วงนะมาเก็บด้วย
ไม่ทัน
พี่เสียล้มตรงไม้พี่เสียล้มตรงไม้
เอาเปิดตำแหน่งชิบหายแล้ว
เหี้ยเอ้ยแม่ง
อุ้มแหละเฮ้ยไม่อุ้มว่ะ
ดึงพี่เสียหน่อยดึงพี่เสียหน่อย
ดึงได้ดึงได้ดึง
โหไดฮาร์ดแล้วยังโดนอีกเหรอวะ
เอ๊ะนาเตอร์ไปฮิวกันเฉย
ผมปั่นเมเหลืองทิ้งไว้อ่ะผมปั่นเมเหลืองทิ้งไว้อ่ะ
รีพอร์ต
งงปะ report อะ
ขึ้นเนินนะขึ้นเนินขึ้นเนินฝั่งนู้นไปปั่นเมเหลืองก่อนพี่เชียร์ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เดี๋ยวผมแอบไปสะบัดหัวก่อน
ได้
ตามไปกลับมา
ปันเหลืองนะ เมเหลืองให้เสียงเหนือด้วย
เรียบร้อย
ไม้
เดี๋ยวผมปั่นหน้าประตูให้ก่อน
ไม่ต้อง ไม้ยังไงวะ
เออ งงมากไม้เลยงงไม้เลยตอนแรกจะสไลด์ไม้เอาอีกไม่ใช่ไม้ปลอม
ไอ้เหี้ยเห็นเฉย
เขาออกมาอย่างนั้นมันก็เห็นนี่
อ๋อโลแลกเฟส เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
สวยไปก่อนพี่ไปก่อน เดี๋ยวขึ้นมาอุ้มมือ
ผมปั่นหน้าประตูพี่เช็ค
เฟสแรกเฟสแรกเฟสแรก
ได้แน่นอน ไม้บ้านไม้บ้าน
กระทืบรถเมล์อันติ ไม่โดน
สัตว์เอ้ยผมปั่นแตกว่ะ
กระทืบรถเมล์กระทืบรถเมล์ แต่กระทืบแรงอ่ะไปกระทืบก่อน ตอนนี้ไปทางบอลเครื่องบอลเครื่องแตก
มันไม่ใส่หูฟังแน่เลยอ่ะ
โอเคไปเครื่องแตกเครื่องแตก ใช่ไปเครื่องแตก
มันน่าจะไม่ใส่หูฟัง
ไปกลับมาเฉย กลับมาเฉย ไล่ผม เอาไล่ผมไปก่อน เดี๋ยวผมไปเนียนปั่นฝั่งนู้นนะ
ไฟฉายหมด แย่แล้วไฟฉายหมด
อยู่ใกล้ๆแล้วอุ้ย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  อุ้ย
ผมปั่นตรงเครื่องแตกอ่ะ
พยาบาลหมดแล้วอยู่ไม่ได้เลย
เออสวยพยาบาล คนละหน้าต่างคนละต่างคนละหน้าต่าง คนละหน้าต่างคนละหน้าต่าง
ได้เหรอ ได้เหรอได้เหรอ
ได้
เสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่อง
สวยได้อยู่ ได้พี่เช็คอยู่แล้วพี่เช็คอยู่ จุกไปเลยจ้าจุกไปเลยจ้า ตามอยู่ตามสุด
โหคนละฝั่งเลยว่ะ
step back step back step back
แบกก็แบกเลย
เคครบ30
ลองวิ่งไปลองวิ่งไป
โอเค40พี่เช็คอยู่ขวามือนะโซนขวามือเลย โอเคพี่เช็คอยู่ไปแล้ว โอ้ จะอุ้มใครครับจังหวะนี้น่าจะกลับมาอุ้มผม
ถ้ามันล้มใกล้ๆกันมันคือชิบหายถ้าล้มไกลกันยังโอเค
เฮีย
เอ
เห็นผมแล้ว
ด้วย ไม่น่ารีบมาเลยรีครบเพิ่งรีครบเอง ทันไม่ทัน ทุกคนต้องไปเตียไปหาเตีย โล่งมากเลยไม้ปลอมนะ
ไม้ตัวนี้ใช้ไปแล้วนะ
ไปโดดสวย
เดินไววะ
โอ้เดินใบจัด เดินใบเกิน สวยสวยมาก
ได้ได้เลยเอาได้อยู่99แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมก็ได้ผมก็ได้ผมก็ได้ สวยสวยมาก
เฮ้ยเอาแม่งติดสะบัดหลุด โอ้โห
เป็นไปไม่ได้
มันช่วยไม่ได้มันติดสะบัดหลุด จบเลยอย่างนี้จบเลย
คนละหน้าต่างคนละหน้าต่างแค่นี้ หาเป็นคนละบันเลย อืมเม็ด ที่สามก็ไม่มี
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling.